พี่น้องมาดูปลาลูกคอกกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยุบยิบยุบยิบ
แต่เม็ดตุ้มเยอะก็อันนึงคนเวียละมั้ง
ยุบยิบยุบยิบเลยค่ะ ปลาลูกคอก ฝูงใหญ่เลยค่ะ นี่ เนี่ย ปลาช่อนนะคะ
ไอ้แดงๆ เหลืองๆ
พูดดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะตื่นไปหมดค่ะ นู่น ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไข่เชอรี่ ไปโน่นแล้วค่ะ อยู่ในนาข้าวนะคะพี่น้อง ต้นข้าวจนกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเลยค่ะ น่าจะเยอะ เป็นพันๆ ตัวมั้งคะเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ข้าวก็มีแต่ดอกหญ้านะคะ
หว่านข้าวหรือหว่านหญ้ากันแน่คะเนี่ย ดูสิคะ แดงไปหมดแล้วค่ะ เกือบจะได้เกี่ยวกันแล้วนะคะเนี่ย บรรยากาศยามเย็นค่ะ นี่ค่ะมีแต่ดอกหญ้าเลย ข้าวหายไปไหนหมด สงสัยเอาแต่ดอกหญ้ามาหว่านค่ะ ข้าวไม่ได้ตัดนะคะเนี่ย จะตัดก็ ตอน เขายังได้คืบเดียวเลยไม่กล้าตัด มาตอนนี้ก็ มันพ้นช่วง ตัดแล้วกลัวตัดไปก็ยิ่งแต่จะเสียนะคะ ก็เลยปล่อยไว้ แบบนี้เลยค่ะ มีแต่ดอกหญ้า ส่วนเขียวๆนั่นก็นาดำนะคะ นอกนั้นก็ หว่านหญ้านะคะไม่ใช่หว่านข้าวแบบนี้ ที่หว่าน ซึ่งบริเวณนี้ก็จะประมาณ19ไร่นะคะ แต่มีแต่ดอกหญ้าเลยค่ะ ชื่นชมก็แปลงนี้แปลงเดียวค่ะหน้าหวาน เราจะมาแอบดูปลาลูกคอกกันอีกนะคะพี่น้อง นี่ก็ไข่เชอรี่นะคะ เราต้องกำจัดนะคะไม่งั้นจะลาม กินต้นข้าวหมด